จ๊ะเอ๋ทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pixflaw วันนี้ก็มาเจอกับแพรวแล้วนะคะ ทุกคนแพรมีข่าวดีมาบอก อันนี้คือรีบมากเลยนะคะ ต้องขออภัยในความหน้าสดด้วย แต่ว่ารีบจริงๆ คือแพรวนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ทุกคน แล้วก็ได้รับข้อความแจ้งเตือนค่ะ จากช่องเฟย์ฟางแก้ว Official นะคะ ก็เลยรีบกดเข้ามาดูเลย และนี่เดี๋ยวแพรว ให้ดู ช่วงปลายปีที่แล้ว TJ ทักมาหาชวนเรา3คนไป feat เพลงในอัลบั้ม แต่เป็นช่วงที่แต่ละคนวุ่นวุ่นก็เลยจัดคิวกันไม่ลงตัว พอได้ยินเพลงนี้ตอนปล่อยออกมาครั้งแรก ก็เดาถูกเลยว่าต้องเป็นเพลงที่พูดถึงแน่ๆ วันนี้ เลยได้มีโอกาสเอามาร้อง โดย TJ ช่วย produce ให้พวกเรา <laughs> เพลงออกมาครบรสถูกใจทุกคนมากๆ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ไปฟังกัน อันนี้ก็คือเป็นข้อความของ พี่ๆ FFK นะคะ ฝากมาถึงพวกเราทุกคน โอเคแพลตื่นเต้นแล้วค่ะ งั้นเราไปดู วิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นเพลงของพี่ทีเจนะ ชื่อว่าถามคำ ทุกคนน่าจะคุ้นๆหูกันแล้วแหละ แต่รอบนี้คือพี่ๆเฟย์ฟางแก้วเอามา cover มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยตื่นเต้น <laughs> มาเลย 1 2 3
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา
โอ้ยคิดถึงนะคะคิดถึง
เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังข้องใจ
อุ้ยพี่แก้วยังแบบ
เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่
ยังสีเขียวอยู่นะ ยังไม่เปลี่ยน
เรื่องเดียวที่อยากรู้ แต่มันก็คงจะสายเธอจะให้ฉันพูดออกไปก็เธอนั้นมีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจ
โอ้ย เสียงพี่เฟย์ยังเหมือนเดิมเลยอะ
ก็แบบว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดูก็เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจตอนนี้คงทำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อนก็แล้วจะให้ฉันทำยังไงก็แบบว่าเธอจะเหงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใครฉันไปหาเธอได้ไหมถ้าเกิดว่ามีความลับที่ฉันยังไม่อยากจะบอกถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ไม่อยากได้ยินคำตอบถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเธอจะมองฉันดูกระจอกไหมก็แบบว่าเอาจริงๆไม่อยากจะได้ยินคำปลอบใจถามว่ารักเธอไหมฉันก็คงจะตอบว่ามากแหละแต่ถามว่าเกลียดเธอไหมบางทีมันก็ตอบยากแหละก็แบบว่ามันไม่ทราบเลยที่จริงเธอคิดอะไรอยู่บางทีก็ให้ความหวังชอบมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เล่นอะไรก็ไม่รู้
ชอบรักยิ้มพี่เฟย์มากเลย น่ารัก โอ้ยพี่ฟางก็ยังเหมือนเดิมเลยอ่ะ น่ารักเหมือนเดิมค่ะ ไม่รู้
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหมเป็นคำถามที่ยังข้องใจ
คือท่อนนี้ต้องให้พี่ฟางเลยใช่ไหม
เธอไม่รักเพราะมีเขา
เสียงเอกลักษณ์มาก
หรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่จะแชร์ไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่ายังไง
น่ารัก
เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
รักเหมือนเดิมค่ะ
ที่ทักไปหาทุกวันจะให้ฉันทำยังไงได้และถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอะไรอะไรมันคงจะง่ายนะคือแบบว่าตอบได้ไหมว่าเป็นที่ฉันหรือเขา ตอนนี้มันค้างคาคือแบบว่าฉันไม่อยากจะเดาเลยบางทีเธออยู่กับเขาก็คิดว่าทำไมไม่ใช่เราวะที่จริงก็รู้คำตอบแต่ความจริงแล้วมันก็เศร้านะฉันแม่งไม่อยากจะเล่าละโซดาผสมกับเหล้านะถ้าเกิดคืนนี้ฉันเมาโทรไปหาเธอไม่ต้องเดานะเธอคงจะอยู่กับเขาอะ
ถ้าเธอไม่
เฮ้ยยังเท่เหมือนเดิมเลยค่ะ
ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคงใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่จะช้าไป
พี่ฟี
ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้
พี่ฟาง
ไหม หรือความจริงไม่ว่ายังไง
พี่แก้ว
เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี สายเธอจะให้ฉันพูดออกไป ก็เธอนั้นมีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจ ก็แบบว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดู ก็เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ ตอนนี้คงทำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อนแต่แล้วจะให้ฉันทำยังไง
ก็แบบว่าเธอจะเหงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใคร
ให้ฉันไปหาเธอได้ไหม ใช่เขาจะเป็นฉันได้
โอ้ยคิดถึงจังเลยค่ะ
ไหม หรือความจริงไม่ว่ายังไง
คิดถึงมากนะเนี่ย
เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
Special thanks you for TJ
สายเธอจะให้ฉันพูดออกไปก็เธอนั้นมีเขาฉันก็ควรที่จะเข้าใจ ก็บอกว่ามันยังคิดอยู่อยากให้เธอลองคิดดู
อ่าพี่ทีเจนั่งอยู่ตรงนั้น
ก็เพื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ ทำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อนแต่แล้วจะให้ฉันทำยังไง
ก็แบบว่าเธอจะเหงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใคร
ให้ฉันไปหาเธอได้ไหม
จริงไหม คิดถึงนะคะ <laughs> คิดถึงคิดถึง ทุกคนจบไปแล้วค่ะ อุ้ยคิดถึงมากอ่ะ คิดถึงเสียง คิดถึงเมโลดี้แบบนี้คือมัน ห่างหายไปนานมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆเพฟางแก้วนะคะ แล้วก็ พี่ทีเจนะ ที่ทำให้เพลงนี้ออกมา อยากบอกว่ามันดีมากๆเลยค่ะ ดีต่อใจสุดๆเลย มันละมุนอ่ะ มัน จะว่ายังไงอ่ะ ถึงจะเป็นเพลง cover นะคะ แต่ว่า มันให้ความแบบ เฟย์ฟางแก้วมากๆอ่ะเหมือนเป็นเพลงของพี่ๆเขาเลยนะคะ โอ้ยทุกคนมันดีมากอ่ะ คือไม่แพ้ของพี่ๆ K-OTIC เลยอ่ะมันเป็นความรู้สึกของพวกเราอ่ะ คือใครอายุประมาณแพลวขอไม่บอกนะคะว่าอายุเท่าไหร่ <laughs> คือเนาะใครที่แบบโตมากับกามิกาเซ่จะรู้ดีนะคะพอได้ฟังเสียงของพวกเขาพอได้แบบ ได้ยินเมโลดี้แบบนี้ทำนองเพลง แล้วก็เนื้อร้องเพลงประมาณนี้นะคะคือแพลบอกเลยว่าเป็นคนนึงอะ เวลาเพลงกามิกาเซ่ออกมา คือจะต้องไปแบบดาวน์โหลดมาใส่โทรศัพท์ไว้ ให้เร็วที่สุด แล้วพอแพลฟังนะแพลฟังประมาณ2รอบ3รอบคือจำเนื้อร้องได้เลยอะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะแต่แพลเป็นค่ะ <laughs> คืออันนี้จริงๆไม่ได้โม้คือฟัง2รอบ3รอบคือร้องตามได้แล้วอะเอาจริงๆยิ่งท่อนฮุกนะคือติดหูติดหูมากๆคือได้ยินแค่แบบ ขึ้นท่อนฮุกนิดนึงคือร้องตามได้เลยอะเอาจริงๆเพลงพวกเขาคือดีทุกเพลงค่ะกามิกาเซ่ แพรว่าทุกคนต้องเห็นด้วย 100% คือ ลุคของพี่ๆเขาอะ พี่เฟย์พี่ฟางพี่แก้วคือแบบ ไม่มีใครเปลี่ยนไปเลยค่ะหน้ายังแบบ เอ้ยยังแบบเหมือนเดิมอะทุกคนเหมือนสตาฟไว้อะ ไม่น่าเชื่อเอาจริง <laughs> คือดูหนังหน้าพวกเราสิจะไปก่อนพี่ๆเขาแล้วนะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็แบบโตกันขึ้นมากเลยนะคะพี่แก้วก็แบบ แต่งงานไปแล้วกับพี่โทนี่ก็แบบ เขาก็ดีใจด้วยนะคะที่พี่เขาเนี่ยเจอคนที่แบบชิคๆเหมือนกันสไตล์คล้ายๆกันอย่างนี้นะคะก็ มีความสุขกับพี่เขาด้วยพี่ฟางกับพี่เฟย์ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมอ่ะคือแบบเห็นเวลาพี่เขายิ้มอ่ะ ชอบรักยิ้มของพี่เฟย์มากเลยเวลายิ้ม นี่อยากมีค่ะอันนี้แพลก็เอามาฝากทุกคนนะคะพอหอมปากหอมคอคือเอาจริงๆนะ คือรีบมาทำคลิปมากเลยหลังจากที่แบบ เล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆแล้วก็เฮ้ยข้อความแจ้งเตือน โอ้ เฟย์ฟางแก้ว Official ต้องทำคลิปแล้วเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยก็เป็นติ่งกามิกาเซ่เหมือนกันแพลรู้นะคะในช่องของแพลเนี่ยติ่งกามิกาเซ่เยอะมากนะคะถึงจะแบบ เป็นช่องน้อยๆก็เถอะเนาะตอนนี้ก็ มาถึงช่วงท้ายคลิปนะคะ คือแพลก็มาทำคลิปเพิ่งจะเริ่มทำคลิปนะคะอาจจะยังไม่เก่งยังไม่ professional นะคะยังไงก็ต้องขออภัยในหลายๆจุดที่แพลทำยังไม่ perfect เท่าไหร่แต่ว่าแพลจะทำให้ดีดีดียิ่งยิ่งขึ้นไปสัญญา แพลก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็ไปหาฟังกันได้นะทุกคนฟังวนไปวนไปปั่นวิวให้พวกพี่ๆเขาด้วย ให้หายคิดถึง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้แพรวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย